หก สิบสี่
สิบหกต่อสิบสี่ครับ จีนยังได้เปรียบ ดัมมา โอ้ ไม่มีผลครับลูกนี้ดัมเตะ
ภูยงสปอร์ตได้แต้ม
ดีมากครับลูกนี้เตะ อ้อมบล็อกด้วยแล้วก็อ้อมหลังด้วยนะครับ
สิบหก สิบห้า
สกอร์สิบหกต่อสิบห้าครับ จีนตัดมาที่บอลน้อย ไปลูกนี้โรยไปหัวเสา สวยงามครับ
เสียครับภูยงสปอร์ต
สวยงามครับ
เสียครับภูยงสปอร์ต โดนตะข่ายครับ
อ้าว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 กรรมการลูกนี้นะครับ ลูกนี้กรรมการตัดสินแบบ ยังไงนะครับ ลูกนี้ผมผมมองไม่โดนนะครับลูกนี้ลูกนี้เป็นตามเล่นไม่ได้เวอร์ด้วยนะครับเล่นก่อนด้วยนะครับ แต่ก็อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการ
นักกีฬาครับ เบอร์หกสิบเก้า
นะครับ เพราะว่าลูกเมื่อกี้ถ้าดูจาก ในคลิปนะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นก่อนนะครับ แล้วก็ไม่โดนไม่มีใครโดนตะข่ายด้วยนะครับ ไม่มีใครโดนตะข่ายด้วย ถ้าถ้าเป็นลูกเมื่อกี้นะครับ เพราะว่า